ก็ กลับมาพบกันในคลิปนี้เป็นเคส พิเศษก็ว่าได้ครับ เพราะว่าได้เห็นไก่ ไม่กี่ตัว ครับ เพราะว่า raining come today long time ครับ ฝนตก รินรินนานแล้วครับตั้งแต่เช้ายันบ่ายๆเกือบค่ำครับ raining come long time ครับ นั่นคือ ฝนตกนานครับ ก็ในเคสนี้ก็ได้เห็นไก่อยู่ มากินอาหาร ที่ผมให้ไก่ก็มีอยู่สี่ตัวครับหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวครับ วันนี้เห็นกินสี่ตัวครับ กำลังออกมาจาก พุ่มกอ หนามสับปะรดสามตัวครับ เคสนี้ก็จะเป็นเคส special ก็ผมอัดคลิป เป็นเคส by เคสครับเป็นเคส by เคส ครับเป็นเคส by เคส อ่า it uh my case for me many many case ครับ ก็ มีหลายเคสหลายคลิปครับ หลายเคสหลายคลิปครับ ที่ให้ดูให้ชมครับ ตอนนี้ก็ให้ดูให้ชม จะซูม เอาครับถ้าถ่ายใกล้ๆถ่ายไม่ได้ครับผมจะใช้ระบบซูมเอามากกว่าครับ นี่คือ ความสวยงามของ ไก่ป่าครับหาง ก็ให้ดูครับ สำหรับมาเมื่อ ท่านใดที่เข้ามาชมยังไม่เคย เห็น ว่าลักษณะไก่ป่าเป็นยังไงยังไงก็ให้ดูครับให้ดูครับ ให้ดูครับ ให้ดูครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ ครับก็ ไก่ป่าเลือดร้อยครับไก่ป่าเลือดร้อยครับ ไก่ป่าเลือดร้อยพ่อของอ่า ลูกลูกไก่ป่านี้เป็นพ่อ ไก่ป่าจากธรรมชาติส่วนแม่ก็เป็นไก่ต่อครับมีเชื้อไก่ป่าอยู่บ้างครับส่วนแม่ไก่ต่อครับ ระหว่างมีเชื้อกับไก่ป่าแท้เนี่ย ต้องต้องเข้าใจในเคสนี้ด้วยครับผมที่ผมว่า ลูกนี้เป็นลูกไก่ป่าแท้คือพ่อเป็นไก่ป่าแท้ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไก่ป่าผมจะบอกว่าเป็น เชื้อไก่ป่าครับ อันนี้เป็นลูกไก่ป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติครับ ไก่ป่านี้ก็มีเลือดเลือดร้อยครับ ไก่ป่าเลือดร้อยครับ นี่ครับนี่ครับให้ดูครับ อายุไก่ป่านี้ก็ ก็ประมาณสามเดือนครับที่สามเดือนครับสามเดือนครับสามเดือนขนยังออกไม่เต็มที่ขนขนยังออกไม่เต็มที่ครับขนยังออกไม่เต็มที่ครับขนยังออกไม่เต็มที่ครับของโน้นเพิ่งออกมาครับครับ มีความสวยงามครับขนยังออกไม่เต็มที่ครับครับนี่ลักษณะของไก่ป่าครับ มีกลุ่มนี้จะมีตัวผู้อยู่ตัวกลุ่มนี้จะมีตัวผู้อยู่ตัวนะครับนี่จะมีตัวผู้อยู่ตัวนะครับกลุ่มนี้ เลี้ยงลูกไก่ป่าแท้กับที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ก็ค่อนข้างจะเลี้ยงยากครับก็เอามาปล่อยแบบระบบเปิดที่ผมเปิดอยู่นี่ก็คือแมวกับแมวหมาครับ แต่ว่ารุ่นนี้กินยากครับ เพราะว่าแมวหมากินรุ่นนี้กินยากครับ เพราะว่ารุ่นนี้บินแล้วครับ บินแล้วครับ บินบินไกลแล้วครับ บินไม่ต้องห่วงแล้วครับ รุ่นนี้ครับบินไม่ต้องห่วงครับ บินเหมือนไก่ป่าเลยครับภาษาใต้ว่าเรียกไก่ไก่เทื่อนไก่เทื่อนเนี่ยครับ ไก่เทื่อน บินแข้งครับบินเก่งครับ ไก่เทื่อนบินแข้งครับเป็นภาษาทางปากใต้บ้านเราว่าไก่เทื่อนครับ ไก่เทื่อนแท้ๆครับ พอไก่ตัวนี้เป็นไก่เทื่อนจากป่าจากป่าแท้ๆเลยครับจริงๆเลยครับ เป็นไก่เทื่อนจากป่าจริงๆเลยครับไม่ฮกไม่เท็จกันไหมครับอืมครับนี่คือเป็นไก่เลือดร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ผมกับอาจารย์เด่นจินพระครับ ทาง YouTube Channel ประเด็นจินพระครับ Thank you my friend ครับ